สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอายชีวศึกษาทุกท่านนะครับในคลิปนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับบุคคลที่จะดํารงตําแหน่งรัฐมนตรีในแต่ละกระทรวงซึ่งได้รับการแต่งตั้งล่าสุดในเมื่อวานนี้นี่เองนะครับก็จะเป็นรัฐมนตรีที่อยู่ในคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลภายใต้การนําของท่านเศรษฐาทวีสินซึ่งจะเป็นคณะรัฐมนตรีคณะที่63แห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ วันนี้เราจะมาดูรายละเอียดตรงนี้กันว่ามีบุคคลใดบ้างที่จะดํารงตําแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆที่มีอยู่ในประเทศไทยเรามาเริ่มกันเลยนะครับพระบรมราชองค์การประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีลงในราชกิจจานุเบกษานะครับในวันที่2กันยายน2566ก็คือลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันนี้นี่เองนะครับมีเนื้อความที่เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีที่เราต้องการอยากรู้ประมาณนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดีศีสินทรมหาวชิราลงกรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าให้ประกาศว่าตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งนายเศษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่22สิงหาคมพุทธศักราช2566แล้วนั้นบัดนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เลือกสรร ผู้ที่สมควรดํารงตําแหน่งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินสืบต่อไปแล้วเราหยุดไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับประเด็นตรงนี้ก็คืออยากจะนําเรียนทุกท่านนะครับว่าบุคคลนะครับที่จะเป็นคนเลือกรัฐมนตรีนะครับเนี่ยคนที่จะเลือกรัฐมนตรีตร,ตรงเนี้มาทําหน้าที่เป็นฝ่ายบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยก็คือนายเศรษฐาทวีสินนะครับซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องเป็นผู้เลือกนะครับคัดเลือกผู้ที่คิดว่าจะมี ความเหมาะสมกับตําแหน่งรัฐมนตรีในกระทรวงต่างๆเนี่ยมาทําหน้าที่บริหารในกระทรวงนั้นๆก็จําไว้ด้วยเผื่อเป็นข้อสอบในสนามสอบนะครับต่อกันครับอาศัยอํานาจตามความในมาตรา158ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปัจจุบันเป็นฉบับปี2560นะครับจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งรัฐมนตรีดังต่อไปนี้เอาละครับเราจะได้รู้แล้วว่ามีท่านใดบ้างที่จะดำรงตำแหน่ง ในคณะรณัฐมนตรีชุดที่63แห่งราชอาณาจักรไทยภายใต้การนำของนาย,ยกรัฐมนตรีชื่อว่าเศรษฐาทวีสินนะครับเรามาเริ่มที่ท่านแรกนะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับจะเป็นรองนาย,ยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับก็เป็นการควบสองตำแหน่งคนต่อไปครับนายสมศักดิ์เทพสุทินจะเป็นรองนาย,ยกรัฐมนตรีนะครับก็ ดำรงตำแหน่งแค่เป็นรองนายกรัฐมนตรีเท่านั้นคนต่อไปนะครับนายปานปรีพระหิทธานุกรนะครับจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับซึ่งก็จะครอบทั้งหมด2ตําแหน่งคนต่อไปครับนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็ครอบสองตแหน่งคนต่อไปคนตํารวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณนะ네ครับ เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็คือควบสองตำแหน่งเหมือนกันคนต่อไปครับนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับท่านก็ควบสองตำแหน่งเช่นเดียวกันคนต่อไปนางพวงเพชรชุนละเอียดเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็ ดำรงตำแหน่งแค่ตำแหน่งเดียวไม่มี um ควบแล้วนะครับคนต่อไปคร store, ับนายสุทินคลังแสงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับท่านดำรงตำแหน่งแค่ตำแหน่งเดียวคนต่อไปครับนายเศรษฐาทวีสินครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอีกตำแหน่งหนึ่งก็หมายความว่านะครับนายเศรษฐาทวีสินเนี่ยท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วหนึ่งตำแหน่งนะครับแล้วก็มีตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอีกหนึ่งตำแหน่งก็ ง่ายคือท่านดารงตําแหน่งสองตแหน่งควบระหว่างนายกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั่นเองนะครับคนต่อไปครับนายกฤษดาจีนวิจารณะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็เป็นรัฐมนตรีที่จะช่วยงานของนายเศรษฐาทวีสินนะครับที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนต่อไปครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒนะครับ เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็เช่เนเดิมนะครับ<ๆ>ในตําแหน่งของรัฐมนตรีช่วยเนี่ยก็จะไปช่ <people> วยในกระทรวงการคลังนั่นหมายความว่ากระทรวงการคลังมีรัฐมนตรีช่วยทั้งหมด2ท่านด้วยกันนะครับมีรัฐมนตรีคือนายเศรษฐาทวีสินคนต่อไปครับนยายจักรพงษ์แสง,งมณีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับก็จะช่วยทางด้านของท่านปานปรีประหิตธานุกจรนะครับ ซึ่งท่านเป็นรองนายกแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็จะมีรัฐมนตรีช่วยก็คือ,อานายจักรพงษ์แสงมณีนะครับคนต่อมาครับนางสาวสุดาวันหวังสุภก,กิจโกศลน,นะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็ดําดรงตําแหน่งถือว่าเป็นตําแหน่งในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเลยนะครับนี่รัฐมนตรีเกี่ยวกับการท่องเที่ยวและกีฬาคนต่อไปครับนายวราวุฒิศิละปะอาชาครับ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับคนต่อไปนางสาวสุพาาศอิสระพักดีครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตรกรรมนะครับก็เป็นรัฐมนตรีท่านผู้หญิงนะครับที่จะมาดูแลกระทรวงเกี่ยวกับการจัดการเรียนอุดมศึกษาพวกนี้นะครับคนต่อไปครับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่านะครับเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรและสาก์นะครับท่านร้อยเอกธรรมนัทพรมเผ่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสาก์คนต่อไปครับนายชัยยาพรมมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสาก์นะครับก็จะเป็นรัฐมนตรีช่วยนะครับท่านธรรมนัทพรมเผ่าคนต่อไปครับนายอนุชานาคาใสครับก็จะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสาก์นะครับก็เท่ากับว่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยจะมีทั้งหมดสองท่านนะครับบวกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะมีทั้งหมดสามท่านในกระทรวงนี้นะครับคนต่อไปครับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับก็ดูแลถนนหนทางระบบขนส่งต่างๆของประเทศไทยนะครับคนต่อไปครับนางมนพรเจริญศรีนะครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ก็เป็นรัฐมนตรีช่วยคนที่หนึ่งในกระทรวงคมนาคมนะครับคนต่อไปนายสุรพงศ์ปิยะโชติครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็เป็นรัฐมนตรีช่วยคนที่สองนะครับนั่นหมายความว่าในกระทรวงคมนาคมเนี<_<_<_<_<_<_><_<_<_่ยมีตําแหน่งรัฐมนตรีหนึ่งนะครับแล้วก็บวกกับรัฐมนตรีช่วยก็จะเป็นสามตำแหน่งด้วยกันนะครับคนต่อไปนะครับนายประเสริฐจันทร์รวงทองนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับก็เป็นกระทรวงที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลระบบอินเทอร์เน็ตระบบเครือข่ายสื่อสารบนชนต่างๆนะครับคนต่อไปนะครับนายณพินทรศรีสับพางเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์โดยที่มี ภูมิธรรมเวชยชัยนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับก็จะมาช่วยงานท่านภูมิธรรมนะครับสําหรับท่านณพิมทธรศรีสัพพานคนต่อไปครับนายเกรียงกันตินันนะครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับนายทรงศักดิ์ทองศรีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับนายชาดาไทยเศษเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็แสดงว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็จะมีอยู่3ตําแหน่งนะครับบวกกับตําแหน่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีนายอนุทินชาญวิทย์กุลเนี่ยเป็นรัฐมนตรีอยู่ก็จะมีทั้งหมด4ตําแหน่งในกระทรวงมหาดไทยนะครับคนต่อไปครับพันตํารวจเอกทวีสอดสองนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็จะมีแค่รัฐมนตรีว่าการนะครับไม่มีรัฐมนตรีช่วย คนต่อไปนะครับนายพิพัฒน์รัตกิจประการนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็มีแค่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับไม่มีรัฐมนตรีช่วยคนต่อไปครับนายเสริมศักด์พงพาณิชย yep. ์นะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคนต่อไปครับพลตํารวจเอกเพิ่มภูลชิดชอบเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ ในแวดวงของกระทรวงศึกษาธิการท่านจะได้รัฐมนตรีเป็นคนใหม่นะครับซึ่งเป็นพลตารวจเอกเพิ่มภูนชิดชอบแล้วก็จะมีนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลนะครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการซึ่งกระทรวงศึกษาธิการนะครับนี่นะครับกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็จะมีตําแหน่งในคอรมอชุดนี้แค่2ตําแหน่งก็คือเป็นรัฐมนตรีว่าการและก็รัฐมนตรีช่วยว่าการนะครับก็รวมเป็นสองตแหน่ง คนที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็คือพลตํารวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับแล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยเนี่ยก็คือนายสุรศักดิ์พันเจริญบวรกุลนะครับคนต่อไปครับนายชลน่านสีแก้วนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนต่อไปนายสันติพร้อมพัฒนะครับก็ <c oughs> จะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็แสดงว่ารัฐมนตรีนะครับในกระทรวงสาธารณสุขก็มีอยู่สองตแหน่งนะครับก็มี รัฐมนตรีว่าการกับรัฐมนตรีช่วยอีกหนึ่งรวมเป็น2นะครับแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายครับนางสาวพิมพ์ัฒราวิชัยกุลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับไม่มีรัฐมนตรีช่วยทั้งนี้นะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับประกาศณวันที่1กันยายนพุทธศัการาช2566เป็นปีที่8ในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระบรมราชองค์การนะครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับที่นําเสนอทุกท่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับตามรายชื่อทั้งหมดแล้วก็ชื่อกระทรวงด้วยก็จะเป็นโฉมหน้านะครับผู้ที่จะมาดํารงตําแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงนั้นๆก็จะมีผลนะครับในการเริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่1กันยายน2516เพราะว่าประกาศแต่งตั้งฉบับนี้ได้ เริ่มประกาศวันที่1กัยนยายนแล้วก็ให้มีผลปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่1เป็นต้นไปแต่ในส่วนของการประกาศลงในราชก,กิจจารุเบกสาเนี่ยก็จะประกาศในวันที่2กันยายนนะครับบางท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าเ้ยเริ่มงานที่2หรือเปล่าไม่ใช่นะครับก็คือเริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่1กันยายนเป็นต้นมานะครับก็นําเสนอข้อมูลนะครับเหล่านี้ให้กับท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับเป็นคลิปนะก็ต้องขออภัยเผื่อบางทีอ่านชื่อนามสกุลของแต่ละท่านผิดด้วยนะครับ เราก็ได้นะครับรัฐมนตรีนะครับรวมกันเป็นคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มบริหารราชก,การแผ่นดินตั้งแต่วันที่1กันยายน2566จุดไฮไลท์นะครับที่จะพูดถึงก็คือในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการซึ่งเป็นท่านใหม่ทั้งสองท่านเลยนะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็จะเป็นพลตํารวจเอกเพิ่มภูลชิดชอบ แล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยคือนายสุรศักดิ์พันธ์เจริญวรกุลหลายท่านก็ไปศึกษาประวัติของทั้งสองท่านเรียบร้อยก็ต้องมาดูว่าท่านจะมีนโยบายอะไรที่มาให้ข้าราชการครูนะครับพนักงานร,ราชการแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาในกระทรวงสาธารได้นําไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ตามที่ท่านต้องการอย่างไรนะครับก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับสรุปข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสําหรับ รัฐมนตรีต่างๆที่ได้นําเสนอไปนี้นะครับก็จะประกอบเป็นคณะรัฐมนตรีนะครับหรือเรียกว่าคอรอมอนั่นเองครับจะเป็นชุดหรือเป็นคณะที่63ของประเทศไทยนะครับภายใต้แการน,นาของท่านเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีที่ได้รับการแต่งตั้งตั้งแต่วันที่22สิงหาคม2566ก็เป็นข้อมูลที่มาจากราชกิจจานุเบกษาตัวนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านที่เข้ามารับชมจะได้เป็นข้อมูล เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งจากการที่ท่านอ่านเพียงอย่างเดียวนะครับก็ขอบคุณสําหรับการติดตามรับชมแล้วก็น่าจะต้องรอรับนโยบายจากกระทรวงศึกษาธิการอย่างแน่นอนนะครับเอาใจช่วยครูทุกท่านนะครับเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับในรัฐมนตรีชุดใหม่ชุดนี้นะครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ